คุณผู้ชมคะช่วงกลางคืนแบบนี้คุณผู้ชมที่ต้องใช้รถราต้องขับรถบริเวณถนนบางนาตราดบางท่านอาจจะรู้สึกว่ามีความเสี่ยงอยู่บ้างเพราะว่าหลายๆพื้นที่มีเครื่องกั้นตามท้องถนนหรือว่าแบรีเออร์นะคะค่ำนี้คุณอุรชัยสอนแก้วไปติดตามสถานการณ์บริเวณถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างคุณอุรชัยคะสถานการณ์ดูแล้วน่าเป็นห่วงขนาดไหนคะ
คุณณัฐาครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง ที่ถูกพูดถึงว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งเพราะว่าคนขับรถไม่เข้าใจแล้วก็มองไม่เห็นสัญญาณไฟที่ติดอยู่บน barrier ที่ตั้งกีดขวางการจราจรโดยเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาผมได้สำรวจในบางจุดที่มีการก่อสร้างพบว่าแม้บางจุดจะมีการติดสัญญาณไฟให้เห็นอย่างชัดเจนแต่ว่าบางจุดก็ยังดูแล้วน่ากังวลครับ barrier นี้อยู่บนถนนบางนาตราดบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ถูกวางไว้เพื่อเบี่ยงเส้นทางจราจรให้รถจากทางคู่ขนานหลบหลีกจุดก่อสร้างแล่นเข้าไปในช่องทางหลัก จากภาพจะเห็นนะครับว่าแม้ติดตั้งสัญญาณไฟวับวาบสีเหลืองไว้ตลอดแนว barrier แต่สภาพแวดล้อมของพื้นที่โดยรอบไม่น่าจะช่วยให้ผู้ที่สัญจรไปมาสังเกตเห็นได้ง่ายนักเมื่อบางช่วงถนนไม่มีไฟส่องสว่าง ส่วนไฟที่ส่องมาจากทางยกระดับด้านบนก็ลงมาไม่ถึงถนนบางนาตราดที่อยู่ด้านล่างครับ ด้านประชาชนที่ต้องใช้เส้นทางบางนาตราดเป็นประจำแสดงความกังวลกับความปลอดภัยบนท้องถนนในขณะนี้
ก็ประมาณสักสองเกือบสามปีแล้วอะครับ ก็จะเห็นว่าก็เขาจะ ทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดสองสามปีที่ผ่านมาก็คือ จากทุบข้างนอกเออทุบข้างในแล้วก็มาทุบข้างนอก ทั้งสองด้านนะครับก็คือ มันก็จะปิด การจราจรไป ไปทางหนึ่งเลยครับแล้วก็บีบรถให้ออกไปข้างเดียว
ไฟส่วนมากไฟไม่ไม่พอครับคือแบบไฟไม่มีจริง ไฟไม่มีจริง
ก็กังวลครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับบางทีก็มีบางรายก็เสียชีวิตอะครับที่ มันเป็น คือมันมันมันมืดด้วยแล้วก็มันไม่มีป้ายจราจรบอกอะครับ ว่าเป็นทางเบี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีการก่อสร้างสะพานมา ปีหนึ่งแล้วอะ
barrier ที่วางไว้เพื่อเบี่ยงรถจากทางคู่ขนานให้เข้าไปวิ่งในช่องทางด่วนบางจุดจะถูกวางล้ำเส้นทางจราจรกว่าหนึ่งช่องทาง จุดที่ผมสำรวจบางจุดติดตั้งสัญญาณไฟวับวาบควบคู่ไปกับไฟส่องสว่าง แต่ถ้าสังเกตตามพื้นถนนจะพบร่องรอยการเบรกรถก่อนถึงจุดวาง barrier ไม่กี่เมตรบางรอยมีลักษณะคล้ายพยายามเบรกอย่างกระทันหันมีลักษณะคดเคี้ยวไปมา
เราก็ต้องพิจารณาแบบว่า barrier ที่มาวางเนี่ยนะจะต้องมีป้ายป้ายเตือนล่วงหน้านะครับก่อนที่จะถึง และจุดที่จะวางเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงว่า ต้องมีแค่ว่าต้อง มีสีสันชัดเจนนะครับมีป้ายเตือนบอกล่วงหน้าชัดเจนและเมื่อเมื่อเมื่อก่อนจะถึงเนี่ย ก็ควรจะ คือคือท่านท่านท่านทัศนวิสัยในการมองเห็นของผู้ใช้ทางเนี่ยต้องมองเห็นที่พร้อมแล้วก็มีระยะพอสมควรที่จะหลีกเลี่ยงได้ครับ
มีข้อบังคับไหมครับว่าต้องติดไฟขนาดไหนกี่หลอด
ใช่ถ้าวาง barrier ตลอดทั้งคืนก็ต้องก็ต้องติดไฟนะสองสองส่องแสงส่องสว่างนะครับให้ให้มองเห็นได้ชัดเจนในระยะไม่น้อยกว่า น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
คุณผู้ชมอาจเคยสังเกตเห็นการก่อสร้างซ่อมแซมถนนลักษณะนี้ได้ทั่วไปในกรุงเทพนะครับแต่อาจจะมีบางเส้นทางที่ถูกพูดถึงว่ามีความอันตรายต่อผู้ใช้ถนน เช่นถนนบางนาตราดที่เป็นช่วงทางตรงติดต่อกันเกือบ สี่สิบ กิโลเมตรจึงมีข้อสังเกตว่าอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุหากผู้ใช้ถนนขับรถด้วยความประมาท
ถ้าเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ใช้เวลาก่อสร้างนานเป็นปีขนาดนั้นนะครับ เ เราก็ต้องพูดต้องต้องประชุมปรึกษาหารือกันในในรูปของคณะกรรมการแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยหลีกเลี่ยงในเส้นทางการจราจรในในช่วงนั้นช่วงระยะเวลานั้น
การจัดการด้านความปลอดภัยของผู้ประกอบการถูกหยิบยกมาวิพากษ์วิจารณ์บ่อยครั้งโดยผู้ใช้รถใช้ถนน ที่ผ่านมาที่นี่ไทยพีบีเอสเคยนำเสนอถึงมาตรฐานความปลอดภัยบริเวณถนนเลียบเมืองย่านหลักสี่ที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งในลักษณะคล้ายกันซึ่งตำรวจท้องที่เองก็ยอมรับครับว่าแม้ทางผู้ประกอบการมีความพยายามปรับปรุงติดตั้งสัญญาณไฟมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะยกระดับความปลอดภัยในด้านการจราจรตอนกลางคืนครับ ด้านหลังของผมเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีการวาง barrier เพื่อเบี่ยงเส้นทางรถจากช่องทางคู่ขนานให้เข้าไปวิ่งในช่องทางหลักนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามีสัญญาณไฟส่องสว่างติดอยู่ตามแนวตลอดแนว barrier แต่ว่าในถนนจุดนี้ก็ไม่มีไฟส่องสว่างด้านริมถนนเปิดใช้งานโดยไฟส่องสว่างที่คุณผู้ชมเห็นส่องมาจากทางยกระดับด้านบนด้านหนึ่งการวาง barrier เพื่อป้องกันไม่ให้คนขับรถขับเข้าไปในจุดที่มีการก่อสร้างซ่อมแซมซ่อมแซมถนนอาจจะเป็นการป้องกันแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยแต่อีกด้านหนึ่งก็น่าสังเกตครับว่าการวาง barrier หากไม่มีการเตรียมความปลอดภัยให้มากพออาจจะเป็นการทำให้เกิดอุบัติเหตุในการจราจรได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณอุรชัยคะ